คุณยายขา วันนี้หลานเรียนวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ครูถามว่าทำไมดินแดนไทยถึงเป็นรูปขวานทอง ยายพอจะทราบไหมคะ
โอ้ ยายพอรู้จ้ะ เมื่อก่อนดินแดนไทยเราเคยกว้างใหญ่กว่านี้ แต่พอสงคราม การล่าอาณานิคม และการเสียดินแดนหลายครั้ง เราถึงเหลือแผ่นดินแค่เหมือนขวานทองในวันนี้
เสียดินแดน แล้วเราต้องเสียไปทำไมเหรอคะ
เพราะตอนนั้นบ้านเมืองอ่อนแอ ลูกเอ๋ย คนไทยถึงต้องเสียเลือด เนื้อ และแผ่นดินให้ต่างชาติ นั่นแหละ ทำไมเราต้องรัก ต้องหวงแหนแผ่นดินไทย เพราะนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
แล้วทำไมประเทศไทยของเราถึงยังคงอยู่ ยังเป็นแผ่นดินของเราได้จนถึงทุกวันนี้ล่ะคะยาย
เพราะบารมีของพระมหากษัตริย์ ลูกเอ๋ย ทุกพระองค์ทรงทุ่มเท ทั้งพระวรกายและพระปัญญา เพื่อปกป้องแผ่นดินนี้ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุข เราจึงควรรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอ
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน